สวัสดีครับผมไปจากช่องพ่อบ้าน Station นะครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้นะฮะเห็นน้ำมันเครื่องเต็มโต๊ะอีกแล้วนะครับวันนี้จะมาแนะนำผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องรถจักรยานยนต์ยี่ห้อ Amsoil นะครับผมที่เขาส่งมาด้วยกันทั้งหมดในวันนี้นะฮะจะมีทั้งหมด สี่ รุ่นนะครับก็จะมีตัวที่เป็น สิบ ดับเบิลยู สามสิบ นะฮะสังเคราะห์ร้อยนะฮะเพราะว่าเขียนอยู่ว่าเป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic นะครับแล้วก็เป็น เอ็ม เอ ทู ด้วยนะฮะเดี๋ยวเรามาดูกันทั้งหมดก่อนนะฮะเดี๋ยวผมอธิบายภายหลังนะฮะว่าน้ำมันเครื่องยี่ห้อนี้เขามีดียังไงนะครับอันนี้เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะฮะก็เป็น เอ็ม เอ ทู ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic เหมือนเดิมนะฮะกระป๋องน่ารักดีนะฮะเป็นสี่เหลี่ยมๆส่วนฝั่งนี้บ้างนะฮะอันนี้สำหรับรถเก่าหน่อยนึงนะครับเป็นเบอร์ ยี่สิบ ดับเบิลยู ห้าสิบ นะครับก็เป็น ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic อีกแล้วนะฮะเป็น เอ็ม เอ ทู นะฮะส่วนกระป๋องสุดท้ายนะฮะอันนี้เป็นสกูตเตอร์นะฮะสกูตเตอร์เป็นเบอร์ สิบ ดับเบิลยู สี่สิบ นะครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ synthetic อีกเช่นกันนะฮะซึ่งจริงๆแล้วผลิตภัณฑ์ของทาง Amsoil นี่เขามีหลายรุ่นนะฮะสำหรับรถจักรยานยนต์แล้วก็มีของรถยนต์ด้วยนะฮะแต่วันนี้ผมจะมาให้ดูแค่เฉพาะรถจักรยานยนต์แล้วกันนะฮะและที่เขาส่งมาให้เนี่ยถ้าดูจากกระป๋องนะทุกกระป๋องจะเหมือนกันหมดนะฮะจะมีคำว่า สี่ ที นะฮะอย่างกระป๋องนี้ก็มี สี่ ที สี่ ที นะฮะ อ่ะกระป๋องนี้ก็มีคำว่า สี่ ที เหมือนกันส่วนกระป๋องนี้ก็สี่ stroke ก็ สี่ ที เหมือนกันเนี่ยแหละนะฮะซึ่งผลิตภัณฑ์ของทาง Amsoil ที่มีคำว่า โฟร์ ที หรือ สี่ ที บนกระป๋องเนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์ที่ทำมาเพื่อกลุ่มลูกค้าที่เป็นชาวเอเชียนะครับเป็นสูตรที่เหมาะกับภูมิอากาศในบ้านเรานะครับอ่าและทีนี้ผลิตภัณฑ์ของ Amsoil เขามีดียังไงนะฮะ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องยี่ห้อ Amsoil เนี่ยเป็นผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องเจ้าแรกของโลกนะครับที่ทำน้ำมันเครื่องเป็นประเภทสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะโดยสโลแกนของเขาเองเนี่ยก็คือ the first in synthetic นะฮะเป็นเจ้าแรกของการทำน้ำมันเครื่องสังเคราะห์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะสามารถใช้ได้คนเดียวด้วยพูดได้ไม่อายใครนะฮะเพราะว่าเขาเป็นเจ้าแรกจริงๆนะครับ ผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ Amsoil ทุกกระป๋องนะฮะจะผลิตขึ้นที่ประเทศอเมริกานะฮะตรงนี้จะเขียนอยู่ว่า made in the ยู เอส เอ นะฮะและโรงงานของทาง Amsoil เองก็จะมีโรงงานเพียงแค่ที่เดียวที่อเมริกาเท่านั้นนะฮะและโรงงานเป็นระบบปิดด้วยนะครับเป็นการควบคุมอุณหภูมิภายในโรงงานนะฮะฝนตกแดดออกพายุเข้าหรือหิมะถล่มยังไงก็ไม่มีผลกับการผลิตนะครับเพราะฉะนั้นคุณภาพที่ได้ก็จะมาตรฐานแน่นอนนะครับไม่มีตัวแปรของอุณหภูมิทำให้ส่งผลต่อคุณภาพนะฮะคุณภาพของน้ำมันเครื่องทุกล็อตก็จะเหมือนกันนะฮะและอีกข้อดีหนึ่งที่เขามีโรงงานเพียงแค่ที่เดียวคือไม่ว่าคุณจะซื้อที่ไหนนะฮะจะซื้อที่โซนยุโรปซื้อที่อเมริกาหรือจะซื้อที่บ้านเราก็ตามนะฮะจากตัวแทนจำหน่ายทั่วไปเนี่ยคุณภาพที่คุณได้ก็จะเหมือนกับต้นฉบับเลยนะครับเพราะว่าเขามีโรงงานเพียงแค่ที่เดียวนะฮะและการนำเข้ามาของตัวแทนจำหน่ายในบ้านเราคือเอามาเป็นขวดแบบนี้เลยนะไม่ได้เอามาเป็นแกลลอนขนาดใหญ่แล้วก็เอามาบรรจุใส่ในบ้านเราหรือว่าเอาส่วนผสมมาผสมที่โรงงานบ้านเราแล้วบรรจุขวดไม่ใช่นะฮะอันนี้คือมาจากที่โรงงานเป็นขวดแบบนี้เลยนะครับ อันนี้เขาการันตีไปนะผมไม่ได้พูดเองนะฮะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องเกรดที่เขาใช้งานทั่วๆไปไม่ใช่ตัวท็อปนะถ้าเป็นน้ำมันเครื่องรถมอเตอร์ไซค์แบบนี้แบบที่ผมเอามาโชว์ในวันนี้เนี่ยเขาการันตีอายุการใช้งานอยู่ที่ ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะสำหรับรถจักรยานยนต์นะครับซึ่งถ้าเป็นน้ำมันเครื่องแบรนด์อื่นๆที่เขาการันตีเนี่ยก็จะอยู่ประมาณ สามพัน ถึง ห้าพัน เหมือนกันนะฮะแต่อันนี้คือการันตีไปเลยว่าฉันอยู่ได้ถึง ห้าพัน โลนะฮะจริงๆแล้วผู้บริหารของ Amsoil ในไทยเขาบอกว่า หกพัน ก็ได้นะถ้าคุณไม่ได้ใช้งานหนักแต่ถ้าใช้งานหนักจริงๆเนี่ยรับประกันเลยว่าอยู่ได้ถึง ห้าพัน กิโลเมตรนะฮะ อันนี้เป็นการทดสอบในแลบของทางอเมริกานะครับน้ำมันเครื่องของเขาทุกขวดเนี่ยนะสามารถคงสภาพความหนืดได้ยาวนานแม้ว่าอุณหภูมิจะสูงแค่ไหนก็ตามนะฮะไอตัว สิบ ดับเบิลยู สามสิบ เนี่ยมันทนอุณหภูมิได้เท่าไหร่ต่อให้อุณหภูมิสูงแค่ไหนก็ตามคุณภาพความหนืดค่าความหนืดของเขาเนี่ยก็จะไม่ลดลงนะฮะซึ่งก็มีหลายยี่ห้อนะฮะเมื่อเจออุณหภูมิสูงๆเนี่ยคุณสมบัติค่าความหนืดก็เริ่มลดลงนะฮะแต่ของ Amsoil เขาการันตีนะฮะแล้วก็มีผลทดลองในห้องวิจัยนะฮะเดี๋ยวผมขึ้นไว้แล้วกันนะว่าเขาทดลองกันจริงๆนะครับคร่าวๆก็ประมาณนี้นะฮะกับผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของทาง Amsoil นะฮะวันนี้ก็มาประชาสัมพันธ์ให้ฟังกันนะฮะว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของทาง Amsoil เนี่ยจริงๆเขามีขายมานานแล้วนะฮะเพียงแต่ว่าเขาเพิ่งส่งมาให้ผมเนี่ยได้ลองประชาสัมพันธ์กันนะฮะเผื่อบางคนอาจจะยังไม่ทราบกันนะฮะว่าผลิตภัณฑ์น้ำมันเครื่องของ Amsoil เนี่ยเขามีดียังไงนะครับโอเคครับสำหรับเรื่องราวในวันนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับยังไงในคลิปหน้าจะมีอะไรให้รับชมกันอีกยังไงก็รบกวนฝากติดตามกันด้วยนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ